I'm a fucking crazy shit.
โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผมนาตีแปงนะกับเกม Garry's Mod ในโหมด Guess Who นั่นเองหรือว่าทายซิว่าเป็นใครนะครับโดยที่โหมดนี้นะครับจะมีสองฝ่ายนะครับแบ่งกันเป็นฝ่ายตามล่านะครับกับฝ่ายหนึ่งที่ปลอมตัวเป็น NPC นั่นเองนะครับอย่างเช่นตอนนี้เราเป็นปลอมตัวเป็น NPC นะครับก็ต้องระวังอีกฝ่ายหนึ่งตามล่านั่นก็คือไอตัวสีขาวนี่นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เดินเนียนนะครับเดินเนียนไปกับฝูง NPC ซึ่งถ้าฝ่ายตามล่านะครับตีโดน NPC ก็จะเลือดลดนะครับแต่ว่าถ้าตีโดนเรานี่เลือดจะไม่ลดนะครับซึ่งตอนนี้ก็ เสียวแม่งอยู่ด้านข้างกูเลยเมื่อกี้ โอ้ยเดินเนียนไหมเนียนไหมโอ้โหแม่งเดินกันว่อนเลยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกลับดีไหมกูกลับดีกว่า <laughs> ฝ่ายเรานี่ก็จะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ skill แต่ตอนนี้เสียวมาก เสียวมากครับ เสียวมากจริง เสียวมากโอ้ยมาแล้วโอ้ย <laughs> มองไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยนี่ครับเรามีความสามารถ แปลงร่างนะครับใช้ได้ครั้งเดียวหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่เคยกดใช้เลยส่วนใหญ่จะตายก่อน <laughs> เอาละ อึ๊บเดินมาทางขวานะครับเดินไปเดินมาแค่นี้แหละ อุ้ยอุ้ยเชี่ย <laughs> มึงรู้ได้ไงวะ
อุ้ยเชี่ย มึงรู้ได้ไงวะ
เพื่อนเรานะครับ headshot เราเอง <laughs> โอ้โห แอบเนียนอยู่ตรงนี้นะครับแม่ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินผ่านเลยเว้ยเฮ้ยตายเปล่าเนี่ย อ้าว มองไม่เห็น <laughs> เนียนชิบหาย อุ้ย <laughs> เราอยู่เองอยู่สูงจัง <laughs> ตายเลยโอ้โห3 2 1เริ่มได้ฟรึบ เฮ้ยเฮ้ยมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม โอ้โหแหมมาถึงนี่ติดเลยครับ ใช่เปล่าไม่ใช่นะ ใช่เปล่าใช่เปล่าอ้าวใช่ด้วยเรียบร้อย <laughs> โอ้ยไปสู่สุคติเถอะ เรียบร้อยครับโคตรโหดจะบอกว่าฝ่าย hunter นี่มีระเบิดป่าวะรู้สึกจะมีระเบิดอยู่ลูกหนึ่งนะ แต่ถ้ายิงระเบิดพลาดนี่ตายแน่แน่นอนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ อันนี้ล่ะให้เขาตีก่อนนะครับรู้สึกจะไม่ใช่โอเคก็ไม่เป็นไร น่าจะเดินเนียนอยู่แถวนี้นะครับอยู่ไหนไอ้นี่หรือเปล่า ฮะเฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ว่ะแม่งวิ่งเสมือนเลย เอ้ยไอ้นี่ล่ะไอ้นี่ล่ะโอ้ยนี่ก็ตีนะครับ เราฆ่าไปได้แล้วคนหนึ่ง เอ้ยเพื่อน นายใช่คนหรือเปล่าเนี่ยนางกดดันนะครับใช่เปล่าวะไม่ใช่ว่ะแหมเสียเวลาจริง สวัสดี ไม่รอดหรอก เอ้าไม่ใช่เว้ย โอ้โหเสียเลือดเยอะเลย โอ้ตอนนี้เหลือเลือดแค่10นะครับ สงสัยต้องใช้ระเบิด ใช้ทีเดียวนี่มีตายอ่ะ มาลองดูดิว่าใช่หรือเปล่า ให้เขาเช็คนะครับ เอ้ยนี่มันเดินตามนี่มันเดินตามใช่ไหมวะ เฮ้ยมึงใช่หรือเปล่า เฮ้ยมึงใช่หรือเปล่าวะมองหน้าสิมองหน้าอย่าหลบสายตา มองหน้าสิไอ้แก เรียบร้อยกูตายเลย <laughs> เฮ้ยคนนี้เหลือเลือดแค่10เอง คนนี้เหลือเลือดแค่10นี่จะไปรอดไหมเนี่ย ยิงผิด <laughs> ได้เวลาเดินเนียนกันอีกแล้วนะครับแม่ เดินเนียนไปกับ NPC เฮ้ยอย่าติดสิวะ เรามีเวลาแอบซ่อนประมาณ18 17 16วิ เฮ้ยเริ่มการออกล่าแล้วครับ เริ่มการออกล่าแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยเจมส์โอ้ยเพื่อนเรานี่มา นี่ก็เพื่อนเรานะครับ เฮ้ยตอนนี้ เราเดินเนียนออกข้างนอกเดินเนียนออกข้างนอกดีกว่า แม่งยิงกันใหญ่เลยเว้ยยิงกันใหญ่เลยในตัวอาคาร เอ้ยโอ้ยมันเพียบมันเพียบมันเพียบเอ้ยมันเพียบกูแอบข้างออกข้างนี้ อย่านะ อย่านะ อย่านะอย่านะ เสียวเสียว โอ้โหแม่งอยู่ตรงนั้นเพียบแล้ว นี่ครับเดินลงบันได เนียนครับเนียนเข้าไว้ เนียนเข้าไว้ เนียนเข้าไว้ ลงมาชั้นใต้ดิน เรียบร้อยเรียบร้อยติดไหมล่ะ เฮ้ยต้องเดินต้องเดินต้องเดินเนียนต้องเดินเนียนต่อต้องเดินเนียนต่อเฮ้ยผ่านไปได้ผ่านไปได้ อย่าอย่าไอเวนี่ เอ้ยรอดรอดกูรอดได้ไงวะ เอ้ยโอ้โหนี่หน้าแหกเลยโดนเช็ค มึงอย่ามาติดกู เอ้ยเสียงไล่หลัง เสียงมันไล่หลังมาว่ะ เชี่ยแล้ว อ้าวหนีตัวเล็กตัวเล็ก แอบตัวเล็กแอบเป็นตัวเล็ก <laughs> นี่นะเนียนนะเนียนเป็นมาริโอเลยเมื่อกี้กู มาริโอกินเห็ดนะครับเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้านี่มันใช่ว่ะ ข้างหน้านี่มันใช่ว่ะ ข้างหน้านี่มันใช่ว่ะ ไอ้ยา <laughs> โดนเต็มหน้าเลยกูตอนนี้คุณเจมส์กำลังวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนครับ แล้วก็จะทำการเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะครับแหมมุ่งหน้าเข้าหาศัตรูโอ้โหศัตรูตายไปอีกคนหนึ่งนะครับแหมใช้ระเบิดผิดที่ เรียบร้อยเหลืออยู่3คน เอาละจะรอดหรือไม่จะรอดหรือไม่ไอ้เจมไม่รอด <laughs> เริ่มได้ มา ดาวราตามล่าคนครับเอ้ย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 ไอ้นี่แน่เลยว่ะไอ้นี่แน่เลยว่ะ เอ้ยไม่ใช่เว้ยไม่ใช่แม่ไอ้นี่ล่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่เสียเลือด ไม่เสียเลือดใช่แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องเรียบร้อยอ้าว ใครมันระเบิดตัวเอง โอ้โหมันระเบิดหน้าเรา เลือดเหลือ33เลยโอ้โหมึงโหดร้ายมาก กูยิ่งตายง่ายๆอยู่เนี่ย
Surprise, motherfucker.
เนียนเหรอ ปุ้ง <laughs> เรียบร้อยแหมมีการหดตัวนะ เฮ้ย เฮ้ย เรารู้นะว่านายเป็นนายเนี่ย ไม่ต้องมาเดินซิกแซก ไม่ต้องมาเดินซิกแซกเอาไม่ใช่ใครมันเปิดไฟน่ะ เองใช่ไหม เองใช่ไหมไม่ใช่อีก โอ้โหตรงนี้เกิดการฆาตกรรมกันรุนแรงมากนะครับ <laughs> เลือดแม่งท่วมเลย ฮะ อยู่ด้านบนหรือเปล่าต้องขึ้นไปดูนะครับ ติดอีก ติดอีกโอ้แล้ว frame rate เป็นไรตกจังเลยเนี่ย frame rate เนี่ยฮะ สวัสดีคุณผู้หญิงไม่ใช่เรื่อยเว้ย เหลือการโจมตีแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ใช่แน่เลยว่ะ หรือว่าใช่ หรือว่าใช่เรียบร้อยไม่ใช่โอ้ยตายเลยมาดูคุณปีศาจไทยดีกว่านะครับ ตายไหม เอ้ยใช่ด้วยโอ้โหเก่งจริงนะผม เรียบร้อยเลย มาตอนนี้เราเป็นลุงยามนะ <laughs> ลุงยามมาเฝ้าด้านล่างชั้นใต้ดิน ไหนดูสิ มีใครมาขโมยตั๋วรถไฟใต้ดินหรือเปล่า ทางไปบางนาทางไหนถุย ยังมีเวลามาเล่นอีกเดี๋ยวเดินอยู่ใต้ดินนี่แหละ ไปเฮ้ยข้างล่างเขามาแล้ว ข้างล่างเขามาแล้ว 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 ข้างล่างเขาติด ข้างล่างเขาติดครับ เอาเดอุ้ยอุ้ยยิงผ่านหัว ยิงผ่านหัว เสียวมาก ไปทางนี้ เฮ้ย frame rate ร่วงจังวะ <laughs> เฮ้ยตอนนี้ก็เดินเนียนออกนอก อาคารแล้วเรียบร้อย เสียงปืนมันมาแบบ <laughs> ทั่วทิศทางเลยอุ้ยเชี่ยโอ้โหติดกำแพงเลยกูโอ้ยเครียดลุงเครียดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออเรนจ์เนียนเข้าไว้อย่าตุกติก อย่าตุกติก เขาอาจจะปล่อยนายรอดไปก็ได้นะ เขากำลังเช็คสภาพกลิ่นตีนอยู่อู้หุยอู้หุย ยังรอดอยู่แสดงว่าไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเขายังไม่เลิกสงสัยเขายังไม่เลิกสงสัยครับ ตอนนี้เขาตามนะตามเหมือนจะเลิกสงสัยแล้วเพราะเมื่อกี้ยิงระเบิดไปแต่ว่าโดน NPC ตัวอื่นนะครับโอ้โหรอดไปได้ไงวะ แหมนายนี่เจ๋งจริง อุ้ย <laughs> ในที่สุดก็ไม่รอดนะครับโอ้โหตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแมปอะไรเนี่ย โอ้ยแล้ว <laughs> เล่นกันอยู่2คนครับตอนนี้ เนียนครับเนียนเข้าไว้นี่ครับยืนเนียนครับ <laughs> ยืนเนียนในร้านเลยเอาเดใครมันจะตามหาเราได้เอาเด แบบนี้มันไม่ค่อยตื่นเต้นเร้าใจเลยเราต้องมุ่งหน้าเข้าหาศัตรูสิโอ้โห จริงไหม นี่ครับ <laughs> เขามีอยู่คนเดียวเพราะเมื่อกี้เขาโหลดมาแค่คนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปล่อตีนนะครับ ดูซิว่าเขาจะทำยังไงนะครับเมื่อเห็นเรา
Good luck out there.
เอาเด็ก <laughs> โอ้ยรอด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 นี่ skill ครับ skill ปล่อย NPC ช่วยเราไว้จริงๆ <laughs> จะเห็นเราไหมจะเห็นเราไหมจะเห็นเราไหมไม่เห็นนะครับผมนี่ขาขนาดขามึงเป็นอย่างนี้มึงยังวิ่งได้ขนาดนี้เลยไม่อยากจะรู้ตอนมึงมีสองข้างนี่มึงจะวิ่งได้เร็วขนาดไหนอ้าวชนะแล้วเหรอมาเรามาเริ่มตาสุดท้ายกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็ เอ้ยปลอมเป็นนางพยาบาลดีกว่า ชึบนางพยาบาลนะครับ เหลืออีก12วิไม่ใช่17วิพูดผิดเราก็จะไปเนียนที่ไหนดีเนาะ เพื่อนเราอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เราจะ วิ่งเข้าไปในฝูงนั้น วิ่งเข้าไปในฝูงชน เขาเฮ้ย3วิ3วิ เอาละเดินครับเดินเดินเดิน ปึ๊บเริ่มการตามล่าได้ นี่ครับเนียนครับเดินเข้ามาในทุ่งลาเวนเดอร์โอ้โหเอาเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยอย่านะ อย่านะ เอ้ย เอ้ยยิงกันกระหน่ำมาก โอ้ นี่ครับ <laughs> นั่งแม่งตรงเนี้ย ใครมาใกล้นี่ ใช้พลังเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอคนข้างหน้าไอคนข้างหน้า ไอคนข้างหน้ามันจะมาว่ะเฮ้ยไอคนข้างหน้ามันจะมาว่ะ เรียบร้อยโอ้โอ้ shit โอ้ shit shockwave กู shockwave ช่วยด้วยช็อค <laughs> เฮ้ย สวัสดี <laughs> วันนี้ดูดมากี่เนื้อแล้วเนี่ยโอ้โหหน้าขนาดนี้ ฮะ โอเคครับก็สำหรับใน part นี้นะครับก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้โหหน้าแม่ง <laughs> โคตรตลก <laughs> โอเคยังไงสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ ติดตาม Subscribe นะเพื่อรอรับชมตอนหน้าด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับสวัสดีครับผม